บรรยากาศให้เบิ่งบรรยากาศเฮ็ดงาน พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบังข่อยตั้งอยู่ หมู่บ้านใดหมู่บ้านเด้อจ้ะ ลมดีดีบรรยากาศ ให้เบิ่งบรรยากาศเอาบรรยากาศให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง เป็นหมู่บ้านหมู่ อิหยังบ้านเช่าเขาคันถ้าแม่นบ้านเฮาเนาะมันเป็นแลกกันแหก เบิ่งข้อยสิไปเบิ่งอัน ประตูนี่มันคือบ่ปิด ประตูให้เบิ่งพุ่นน่ะ บรรยากาศให้เบิ่งบรรยากาศดีมื้อนี้แดดออก ประตูนี่มันคือบ่ปิด อันนี้มันเสียบ่ มันจั่งใด ประตูมันคือบ่ปิด เปิดแล้วมันคือบ่ปิด งัดเข้า อืม เข้า แต่มันได้เปิดมันสิเปิดได้บ่ อืม แต่เบิ่งมันสิปิดเองบ่ แต่มันได้ มันเปิดแล้วมันสิปิดเองบ่ มันบ่ปิดเองก็แสดงว่ามันเสีย เอ้ามันบ่ปิดอ่ะ สิได้บอกเขาแล้วว่านี่ ได้บอกเขามาเฮ็ด ปิดแล้ว บรรยากาศเฮ็ดงาน โอ้ย บ่ได้ขากล้องมาได้จ้ะเด้อ บ่ได้อันลง YouTube ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งโดนละ โอ้ยมานั่งอยู่หม้องเก่า มานั่งอยู่หม้องเก่า เอาบรรยากาศให้เบิ่งจ้า บรรยากาศมื้อนี้ กินน้ำคือเก่า เขาสิมีโต๊ะให้นั่ง นั่งนำร่มไม้ อันนี้ก็เลย อั่น เซาเฮ็ดแหน่ เซามีแรง เฮ็ดมาแต่เช้าแล้ว แต่หกโมงเช้า ฮอดบ่ายสองครึ่ง มาชมบรรยากาศนำกันจ้ะ บรรยากาศเซามีแรงกินน้ำ มื้อนี้ลมดีดี กินน้ำ เซามีแรงแล้วก็ไปเฮ็ดต่อ เบิ่งพวงกุญแจเป็นกระปึกอยู่ เฮ้ ฝรั่งย่างกายก็ เบิ่งบรรยากาศรอบรอบที่ทำงานเนาะจ้ะ อืม กำลังเฮ็ดงาน สิพาเอาอันนี้มาปัด ฝุ่นก่อนเนาะจ้ะเนาะ นี่มาปัดเบิ่งยุงแมงหมอกแมงไม้จั่งซี้นี่ปัดออก แต่ละมื้อเฮ็ดงานก็ได้ ยุง เจ้าของหยุดงานหลายมื้อแล้ว สามอาทิตย์กลับมาเอ้ยยุงแมงหมอกแมงมุม เต็มอยู่ คนเขามาเฮ็ดเขาบ่ได้กวาดบ่ก็บ่รู้คือกันว่าเขากวาดบ่กวาด เลยมากวาดให้เบิ่ง กวาดแล้วก็ถูกระจกนี่ล่ะจ้ะถูแล้วก็ อืม มันยุงแมงมุม ขึ้นเลย กำลังเริ่มเฮ็ดงานได้สามมื้อนี่หยุดไปสามอาทิตย์ ยุงแมงมุมขึ้นเต็มอยู่ เฮ็ดงานช่วยแหน่เด้อจ้ะเด้อ ชีวิตแต่ละมื้อละวัน อยู่เมืองนอกสิสบายเมียฝรั่งบ่สบายเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดการเฮ็ดงานคือกัน เมียฝรั่งบ่สบายคือ คิดไว้เด้อจ้ะ ถ้าบ่เฮ็ดงานก็บ่ได้กินเบิ่งดอก เบิ่งดอกไม้ดอกกุหลาบนี่งามงามในบ้านเขาเจ้า นะจ้ะ ดอกไม้ดอกกุหลาบน้อยๆให้เบิ่งจ้างามบ่จ้า จ้าจ้า